นี่ก็เป็น ภาพ ข้างล่างทั้งหมดนะคะที่ออมเดินชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะไป ว้าว ขึ้นมาแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เลย ขึ้นมาอย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นทีวี จอแบนพังๆ <laughs> โอ้นี่ โอ้เขาเอาของเล่นมารีไซเคิล นี่คือชื่อภาพของพี่ สุพรรณวศรีงาม ปัญจะ ชื่อภาพว่า สู่การ ระยะเวลาเปล่าอันนี้เติมเอง ชื่อภาพว่าสู่การนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบขั้นบันไดของในวัดหรือเปล่า แล้วเขาก็เอา แบบของที่แบบของเล่นที่อาจจะแบบไม่ได้ใช้แล้วมา แปะแปะแปะโอ้ มองไกลๆเนี่ยสวยมองใกล้ๆยิ่งสวยค่ะ <laughs> ชีวิตที่สูญไป เงาะ น่าจะเป็น เท่าที่ดู อันนี้เป็นกระดูก แล้วก็มีผีเสื้อ น่าจะเป็นโครงกระดูกหรือเปล่า แล้วก็มีผีเสื้อล้อมรอบอันนี้เป็น โอ้นี่หัว แล้วก็แบบนี้ เฮ้ย เหมือนนกเลย ไม่ใช่หัวหรอกอะไรนะ <laughs> เพราะอาจจะเป็นสัตว์ไม่ใช่คน นี่เป็นสัตว์เนี่ยหัว น่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างนะคะเนี่ยตัว แล้วก็มีผีเสื้อลายล้อม อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ สีประจำตัวออมนะคะ สีม่วง อันนี้ภาพอะไรดาวกระจายไม่ใช่ นี่คือ ชื่อภาพว่าจักรวาลพลาสติกเงาะ ของพี่วรรณ นิตา ตันเก่งนะคะ ขอเสพแบบ จักรวาลพลาสติกก็น่าทั้งหมดน่าจะเป็นพลาสติก มันก็จะ อ๋อพลาสติก อ๋อมองเป็นรูปสัตว์เลยเนี่ย <laughs> จริงๆอ๋อแต่จริงๆนี่เป็นพลาสติกแบบนี้
จินตนาการล้ำลึกจริง
อ๋อ พลาสติก แล้วก็พลาสติก <laughs> ตอนแรกนึกว่าสัตว์อะไร ส่วนใหญ่
ๆโอ้
สุพรรณ อ๋ออันนี้คือมะพร้าว กระท่อมน้อยก็มี มีรถเมล์ด้วย รถเมล์เข้าเมืองทีละเดือนละครั้ง
ไหนรถเมล์อ๋อ
รถโดยสารรถ อุ้ยมีต้นไม้จะล้มด้วย ภัยธรรมชาติ นี่คือภาพของด้วงนะคะ ชื่อภาพว่าด้วงครีมฟันเลื่อยค่ะ ชื่อของพี่ที่วาดนะคะ ชื่อว่า ผานัส เสมอเสมือน อุ๊ย เสมอเหมือน <laughs> ไปเปลี่ยนชื่อพี่เขา <laughs> แก้ว อุ๊ย นึกถึงสมัยเด็กเลยอะ ภาพนี้ <laughs> เฮ้ย มีแมสด้วย อันนี้ชื่อภาพว่าอาริยาบทก่อนนอน พี่ที่วาดชื่อว่าเสถียรพงษ์วงชัยนะคะ เวลา อาริยาบทก่อนที่จะนอนเราก็ต้อง เล่นจิ้มนู่นจิ้มนี่ นี่คือตัวเองตอนเด็กเลย กว่าจะหลับ
อิริยาบถ
ใช่ อิริยาบถ หนูพูดว่าอะไร อาริยาบถเหรอ
อิริยาบถมันอ่านว่าอิริยาบถ
อิริยาบถ
อิริยาบถ
หนูเขาพูดยังไงนะ
ที่ได้ยินว่าอาริยาบถ
อ๋อ อิริยาบถ
คืออิริไม่ใช่อาริ
นี่คืออิริยาบถในการนอนนะคะ ก่อนนอน ทุกบ้านต้องมีนะคะเนี่ย โซฟาไม้ที่แข็งๆ <laughs> เนาะ เป็นบ้านไม้ อันนี้ชื่อภาพว่า สะท้อนภาพความทรุดโทรมของบ้านไม้ เงาะ อันนี้ก็เป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไรอะ รถอะไร
รถอีแตน
รถอีแตน
รถอีโก
เป็นบ้านไม้สมัยก่อน อันนี้ชื่อภาพว่าย้อนกลับ ย้อนกลับ ชื่อภาพของ พี่ณัฐพัฒน์บุญลือพันธ์ อันนี้น่าจะเป็นภาพถ่าย ย้อนกลับยังไง เขาให้ดูย้อนกลับงี้เหรอ
ไม่น่าจะเป็นสถานที่หรือเปล่า
ย้อนกลับไปถ่าย อย่างเงี้ย ก็มีอะไรอ่ะสามย่านรามา แล้วก็เฉลิมทองคำ แล้วก็ถัดมา สรรพสินค้าอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เจริญผลรามา พี่น้องเจโรด แล้วก็สิริ พนมรามา บูรพาเธียเตอร์ อันนี้ อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> อันนี้อาทิตย์รามา อันนี้อะไรไม่รู้ค่ะ อันนี้สเตท อันนี้อะไรอ่ะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะ
มีแต่ภาพเก่า
ใช่ ภาพเก่าๆ อันนี้น่ารักค่ะทุกคน อันนี้ชื่อภาพ อ้าว
ๆไม่อยู่แล้ว
ชื่อภาพหลุดไปนะคะ อู้อันนี้น่าจะเป็น ภาพที่ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเคยเลี้ยงหมา แล้วก็วาดหมาของตัวเองบนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือน่าจะหมาจริงๆ แล้วก็เอามาวาดแบบนี้ เฮ้ยอันนี้คือภาพตอนที่มันกำลังเด็ก มันเด็กอยู่ เด็กอยู่ อันนี้พอโตมามันก็หล่นนะคะ <laughs> อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้น่าจะพัน อะไรไม่รู้ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เราจะขอดูภาพก่อนนะคะ แล้วค่อยไปอ่านชื่อ อันนี้ชื่อภาพว่า สาธารณะบรรพบุรุษมนุษย์ จากพี่กิตติพันธ์บุญชุ่มใจ ว่าอันนี้ ภาพหญิงสาวกำลังอาบน้ำ แล้วก็มีเต่า มีสัตว์น้ำนะคะ อันนี้ชื่อภาพว่าภาพพิมพ์ไม่ใช่ จินตนาการในช่วงขณะเงาะเหมือนเราอาบน้ำแล้วก็แบบจินตนาการว่าเรากำลังล่องลอย
อยู่ใต้ทะเล
ใช่อยู่ใต้ทะเลท้องทะเลนะคะ ก็มีปลากระเบนด้วย อันนี้ชื่อภาพจากพี่พิมพ์ตะวันคงพลนะคะ แล้วก็มีปลาการ์ตูน ง้ออ๋ออันนี้เป็นน้ำ อยู่ใต้น้ำ อ๋อภาพนี้ที่เราเข้ามาแล้วเราก็เห็นเลย อันนี้ชื่อภาพ ว่าพื้นที่ของความสัมพันธ์ โอ้ พิมพาของพี่พิมพา พร ช่างตกแต่ง แต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นแบบ มีคิตตี้ด้วย แต่นี้ไม่มี สวย โอ้ อันนี้เป็น ผู้หญิงแล้วก็แต่งหน้าปะแป้งหรือเปล่า
น่ากลัว
อันนี้ชื่อภาพว่าเทริส เพศที่กับกาย ชื่อของพี่เขาก็คือที่วาดนะคะ คือพี่วันชัยณรงค์ชัยค่ะ
มันคือเซิร์ช
เซิร์ช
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 เซิร์ช เซิร์ชเพศที่กับกาย
เซิร์ช
แปลว่าอะไร
เพศที่กับกาย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้ว่า เขาเป็น ผู้ชายหรือเปล่า
แล้วเซิร์ชแปลว่าอะไร
เซิร์ชเป็นชื่อการแสดงทางภาคใต้ เหมือน
เซิร์ชเพศที่กับกาย
มันคือ การแสดงทางประเพณีวัฒนธรรมทางภาคใต้
อันนี้คือ เสื้อคลุมหนาว ที่ทำมาจากขนของ หมาจิ้งจอกนะคะ อันนี้ชื่อภาพว่าหนึ่งชีวิตที่มีค่าค่ะ ก็
กับแค่เสื้อตัว
ใช่กับ เจ้าหมาจิ้งจอกนี้ก็ ถูก
ก็
แปลงสภาพ
เสื้อหรูๆหนึ่งตัวมันเท่ากับหนึ่งชีวิตของสัตว์
เสื้อหรูๆที่เราเห็นตามห้างหรือว่าร้านเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ก็เท่ากับหนึ่งชีวิตของเจ้าสัตว์ตัวนี้ ที่เรียงกันอยู่ 3-4 ตัวนะคะ อันนี้เป็นภาพของพี่พิสิทธิ์วิรัตวิสิทธิ์ ค่ะ ดูมีความหมาย เนาะอันนี้เอาผ้าต่างๆมาทำเป็นรูปภาพนะคะ อันนี้ชื่อภาพว่า ขนำพักกาย ขนำพักกาย ภาษาอะไร พี่ที่วาดนะคะ ชื่อสุวนันท์พิทักษ์วงศ์ค่ะ ก็เป็นเหมือนกระท่อมกลางป่า ที่มีแบบ สัตว์ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ที่นอน แล้วก็มี อุ๊ย ใหญ่จัง <laughs> อุ๊ย หลังคาก็ มีแบบ ดอกไม้ต้นหญ้าขึ้นนะคะ แล้วดูภาพนี้ ทุกคนเห็นอะไรเหรอ <laughs> เดี๋ยวขอดูไกลๆก่อนนะคะ ภาพนี้ถ้าดูไกลๆ มันคือภาพของ ภาพของอะไร
อันนี้คือยังไม่อยากอ่านชื่อมันใช่ไหม
ใช่ แต่
มันเหมือนในเมืองอะ
มันเหมือนในเมือง
ในเป็นตึกเป็นรถถนน
หนูว่ามันเหมือน สัตว์อะไรสักอย่าง มาอ่านชื่อ ไฟแดงหรือเปล่า <laughs> ชื่อภาพว่า จุดยืน
ฮะ
<laughs> พี่ที่ว่าชื่อว่าเจนจิราคชวัฒน์นะคะ
บางทีการมองอะไรที่ไกลเกินไปก็มองไม่เห็น เราต้องเปลี่ยนจุดยืน
โอ้ใช่ ก็อาจจะเหมือนตอนที่เราเห็นครั้งแรก เรา ไม่ได้ เข้าไปอ่านชื่อเลย คือเราดูก่อนว่าเอ๊ะมันคืออะไร เพื่อหาจุดที่มัน เห็นได้ชัด ถ้ามองใกล้ไปก็ไม่เห็น มองไกลไปก็อาจจะไม่ชัด ก็คงจะเหมือนภาพที่เขาจะสื่อว่าจุดยืน เหมือนหาจุดยืนให้ตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะได้มองเห็นอะไรชัดๆ <laughs> แล้วก็แปลความหมายไปเรื่อย ว้า อุ๊ย ผู้ชาย นี่คือภาพของผู้ชายน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนพรานหรือเปล่า แล้วก็ไปล่าแบบหัวของสัตว์แต่ละชนิด แล้วก็นอนกอด กับหัวสัตว์ที่มาล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูชื่อภาพดีกว่า ชื่อภาพว่าความรักของมนุษย์และสัตว์ อ๋อไม่ใช่พรานนะคะ เป็นความรักที่ มนุษย์คนนี้นะคะ มนุษย์ท่านนี้ชอบสัตว์ แล้วก็เอาสัตว์ตัวนั้นมานอนกอด <laughs> ชื่อภาพพี่ที่วาดก็คือชื่อพี่จิรันชัย นิรธนพันธ์นะคะ ชื่อยาวมาก กวางสวยนะชอบ เฮ้ย
สวย
อันนี้ น่าจะเป็นเหมือนเขาจะสะท้อนแบบคนที่แบบ อะไรนี่ กล่องรับบริจาคขอบคุณครับ น่าจะสะท้อนสังคมอารมณ์แบบคนที่แบบ ไม่มีบ้านอยู่หรือเปล่า มีสองอย่างคือคนไม่มีบ้านอยู่แล้วมาขอรับบริจาคกับคนที่แบบเมา
อืม
แบบทำตัวทะเลถลายแล้วก็มาขอรับบริจาค ส่วนอันนี้ก็ เป็นเหมือนชาวนาหรือเปล่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ อันนี้ก็ อาจจะสื่อว่าคนมีตังค์หรือเปล่า
คนมีตังค์อยู่ เบื้องหลัง
อ๋อ
อยู่เบื้องหลังอันนี้ชาวนาก็ทำงานของเขาไปอันนี้ก็คือคนไม่มีอันจะกิน
แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าที่ตากไว้นะคะ อันนี้ภาพชื่อว่า Exco เหมือนภาพสะท้อน
เอ็กโค มันคือเสียงสะท้อน
เสียงสะท้อนจาก กล่องรับบริจาคหรอ บริจาคมา บริจาคมา
เสียงสะท้อนจากคนรากหญ้า
อันนี้พี่ที่ว่าชื่อว่าพี่กิติภพ หนองพง ค่ะ อุ๊ยภาพนี้ อารมณ์เหมือนแบบ ถ้าให้เดานะ เหมือนแบบ เหมือนตัวเองอะไปแบบ เอา เนี่ย พยายามเติมเต็มตัวเองอะ <laughs> เหมือนแบบหาสีสันในชีวิต
อืม
คิดว่าแบบเหมือนตัวเองขาดอะไรเงี้ยเราก็ไปหาเติม สีสันให้กับตัวเองคิดว่านะมาดูชื่อภาพกันดีกว่า ชื่อภาพว่า ทัศนะแห่งความสับสนเนาะ พี่ที่วาดชื่อว่าธนากรขวัญป่า ทัศนะแห่งความสับสน อาจจะแบบ อารมณ์เหมือนการค้นหาตัวเองหรือเปล่าแบบสับสนอยู่โอ้เราจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ย
สับสนพอๆกับผมตอนนี้
<laughs> ทับทิมโฆษณาสปอนเซอร์ไปเนี่ย เฮ้ยมีสเต็กด้วย มีปลานิล
มีหลายยี่ห้ออยู่
ใช่ปลานิล อันนี้ก็เหมือนเป็นห้องครัวของคนอีสานหรือเปล่า ที่มองไปก็เขากำลังทำ
ปฏิทินหรือเปล่า หรือว่าหน้าต่าง
หน้าต่างที่มองไปที่ก็เห็นคนกำลังมาก่อสร้าง พนัก คนงานก่อสร้างกำลังสร้างบ้าน
ที่ว่าอันเนี้ยมันคือแคมป์คนงานนะ
อ๋อแคมป์คนงานน่าจะใช่
เพราะว่าพี่ก็เคยอยู่แบบนี้แคมป์คนงาน
อันนี้เป็นแคมป์คนงานมองหน้าต่างไปก็จะเห็นแบบคนงานกำลังทำงานนะคะโอ้ มีบิลใบเสร็จด้วย
ไม่เสร็จอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ
ประปาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้าน646 บาท
ใบเสร็จรับเงินค่าน้ำประปา
อ๋อ
บางใหญ่นนทบุรี
ใบเสร็จรับเงิน คืออะไร อ๋อเขาจะสื่อต้น แบบ
เออหมดแน่เลย
เขาอยู่ แบบ ไม่มีผักด้วย มีแบบยำมาม่า
อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
ใช่ลดราคาหมดเลย
ใช่เนี่ย คนอย่างพี่เนี่ยแหละ อยู่อย่างนี้เลยมีครกนะ ครกสากมีเตาแก๊สมีอาหารปลายเหลืองที่เขาลดครึ่งราคา ต้องอยู่แบบ จำกัด ลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด
อันนี้อ๋อลืมอ่านชื่อป้าย ชื่อภาพว่าวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ ชื่อพี่ที่ว่าคือจิตรานิต เสสนอกลาง อันนี้น่าจะเป็นภาพที่เขาเก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือ กระแชงกระชัง กระชัง
เหมือน
ที่เก็บ เอาไว้แบบ เอาปลาเข้าไปเก็บปลา
เขาเรียกไซไม่น่าใช่ไซนะอะไรไม่รู้อะ
กระชัง
อ๋อชื่อมันอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่กระชังกระชังมัน อะไรสักอย่างอุ้ยมีหอยด้วยชอบกินหอย แล้วก็มีปูปูนา
นี่หอยขม
อุ้ยน่ากิน
อุ้ย
อันนี้ชื่อภาพว่า ความอุดมสมบูรณ์ในชนบทอีสานค่ะ
อืม
ก็ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีทุกอย่างเลย
อืม
ชื่อ อันนี้ภาพของพี่ที่วาดค่ะชื่อว่าพี่พดุงศักดิ์ บุญสารค่ะ โอ้อันนี้
สีสัน โอ้เหมือนนีออนเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ นีออนชัดๆโอ้อันนี้น่าจะเป็นพี่ทหารนะคะอุ้มเด็กน้อยผู้หญิง ช่วยชาติหรือเปล่า
โหสี
อันนี้ชื่อภาพว่า ไทย ยูโทเปีย ไทยยูโทเปียจากพี่ วัชพลขันทองค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจะมีข้างบนนะคะมี3ชั้น <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนค่ะว่ามี ภาพอะไรอีกแต่เห็นแวบๆเหมือนเป็นรูปปั้นเลย
อืม
ป่ะ